เล่นคืนนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสามสาม พอปีวันที่สามเอ็ดกรกฎาคมเดือนเดียวกันเขามารับหนังผมบอกเออผมไม่รู้ โอเคตัดก็แล้ว
สมได้กี่คืนหลวงแต่ว่ากันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ซ้อม
ไม่สมเลยคือ
ไม่ซ้อมเลยคือลุงแต๋วไม่มีโรงซ้อม
โอ้
ลุงแต๋วไม่มีโรงซ้อมนั่นแหละแต่เขาแต่ก่อนลุงแต๋วก็เขียนว่าหนังตะลุงมหัศจรรย์พอลุงแต๋วขึ้นโรงเล็ก
โอ
แล้วก็อาจารย์นครินทร์นี่ไม่ใช่หรอกลูกครูบาอาจารย์นะคือลุงแต๋วตามได้ออกหน้าบทได้คนเดียว
้
ก็ลุงแต๋วเล่นเรื่อยๆจนว่ามาข้าวแข้งมันปีสามสี่ แข่งกันเก้าโรง
อืม
คืน แข่งส้มโรบนะตอนนั้นที่สนาม สาธารณะสวนสาธารณะ แข่งกับลุงแต๋วข้าวโรบ เลยมาปากันกับโซนนครินทร์ด้วยกันล่ะ สามโซนนครินทร์นะตอนนั้น
สวัสดีครับนี่คือรายการตะลุงตะลอนครับรายการที่จะนำเสนอวิถีชีวิตของนายนั่งตะลุงเรื่องไหนติดตามอยากรู้เรื่องไหนติดตามอยากทราบครับเราจะพาฐานมารู้พาฐานมาทราบครับวันนี้สำหรับ อี พี นี้ครับเราพาฐานมาพบกับนายนั่งตะลุงนายนั่งฐานนี้ครับเป็นนายนั่งที่ผมว่าอยู่ในภาพจำของนั่งรุ่นต่างรุ่นเก่ารุ่นไม่หลายๆคนครับวันนี้นำมาพบกับหนังแต๋วศ.นครินทร์ครับสวัสดีครับน้องแต๋วครับ
ครับสวัสดีครับลูก
คำว่าหนังแต๋วศ.นครินทร์นี้มันอยู่ในภาพจำของเด็กและก็ผู้ชมหลายๆคนมาหลายยุคหลายสมัยหลวงแต๋วอยากให้หลวงแต๋วเล่าไว้ฟังหน่อยหลวงแต๋วว่าด้วยสาเหตุอะไรแล้วก็ปีไปตีมาบันเรือมาเล่นหนังกัน
คือลุงแต๋ววัน มันรู้ตัวเองอยู่เลยกันตั้งแต่เด็กๆนะคือชอบมาตั้งแต่เด็กๆถ้าไปหันไหนนี่ต้องสื่อรูปนั่งลบ แล้วชอบเอาโค้มเอาไรมาเที่ยวตี คือรู้ตั้งอายุแปดเก้าปีนี่ลุงแต๋วรู้แล้ว การเลื่อยบทการท่อนบทจังหวะนี่ลุงแต๋วรู้แต่ตัวทำไม่ได้
โอ
ตีไม่ได้ดนตรี
้
พอหลังจากนั้นมาครับไปอีกโดนเกณฑ์ทหารไปติดทหารนะ ไปติดทหารกับไปอยู่หน่วยดุริยางค์ของทหารเรือว้าวเป็นนักร้องแล้วกับสมศรีหมองต้นเคี้ยว
อืม โอ
ตอนนั้น้สมศรีเป็นพันจ่าเอก นักร้องเจ้าของเพลงอะไรดัง
โอ
อ้่า
โอ้แต่ยุคนู้นเลย
ครับพอหลังมาจากนั้นก็ลุงแต๋ว สมัครโตก็เป็น จ่าตอนสมัครได้เลยทางเรียนจบพก
อืม
ก็ลุงแต๋วโยไม่ได้ ก็เลยออกมา ก็พอเป็นผู้ใหญ่บ้าน ตอนนั้น ก็ลุงแต๋วออกมาถึงมันคอยส่งไปฝึกพลโซก็บังเอิญนายวิมลสวดรูปภาที่เป็นนายอำเภอท่าศาลานี่
ครับ
ไปเป็นผู้อำนวยการอยู่ในโรงเรียนสมานมิตรศูนย์ฝึกสมานมิตรฝึกกำนันผู้ใหญ่บ้านพลโซอะไรแบบนี้
อืม
ก็ส่งลุงแต๋วไปพอลุงแต๋วเที่ยวถึงพอส่งไป ส่งไปเสร็จแล้วลบมาถึงก็ ช่วยหมู่บ้านช่วยพอได้พนันได้ทำงานภายในหมู่บ้าน
อืม
ก็เอา เขาก็ประกวด ไอ้นี่พวกอาสาสีพัฒนา ก็ประกวดแต่ละหมู่บ้านส่งประกวดระดับตำบล ก็ลุงเตียวแต่งเรื่องละครสั้น ได้ที่หนึ่ง ของตำบล
อืม
ในหมู่บ้านลุงเตียว ก็พอหลังจากนั้นมาสักช่วงอาจารย์นครินทร์ นั่นคือเทมาเลย
อ่าอ่าครับ
อาจารย์นครินทร์ก็ เกศสอนที่โรงเรียนวัดเลียบ แกได้ข่าวว่าละครชุดนี้ดังมาจากระดับตำบลแล้วนะ แกว่าเอามาเล่นแสดงในห้างได้ไหมมาประกอบกิจกรรม รวมกัน ผมว่าอย่าเอาเลยเอาแต่งเป็นหนูราวะ เล่นหนูราวะหนูราดิบแกว่าเล่นได้บอกว่าเล่นได้อยากจะตามใจแกเก้าวัน ว่าวันที่เท่านั้นเท่านั้นคือ จัดงาน ก็ปุ่มแต่งหนูราแต่งกลอนก็ห้าสเตียราพัฒนาชุดนั้นมาเล่น
อืม
มาเล่นกันเล่นหนูราคนเต็มให้พวกมาไล่ให้ได้กันไม่มีค่าตัวกันนะ คือเล่นในโรงเรียนบ้านเองก็มีอาจารย์ประกรณ์คือเป็น อาของอาจารย์นครินทร์
อาจารย์ประกรณ์ชัยรักเนี่ยครับ
อาประกรณ์ชัยรัตน์
อ่าครับ
คืออาจารย์นม
อ่าครับ
เกี่ยวว่าอยากให้ ลุงนี่เข้ามาเล่นหนัง ได้ไหมเกี่ยวว่าเกเล่เล่ว่าเล่นได้ ผมว่าผมก็รู้ตัวเองว่าเล่นได้
อืม
แต่ว่าเกี่ยวต้องเล่นต้องเล่นให้ได้ปะนี้อาจารย์นครินทร์มา ห้านซบเมทัลพอดีคืนนั้นอาจารย์นครินทร์เชี่ยวหายไป จำได้ว่าวันที่สี่มีนาเกี่ยวหายไปที่ชมรม ลุงเตียวเสร็จจากงานศพเมทัลก็ไปที่ชมก็แกให้โกลนมา ขับโกลนได้กว้างส้มซ้ำโกลน วันก็ต้อนรับหน่อยไหม
อ่าครับ
หลังจากแกให้เรื่องมาจำได้ว่าเรื่องอาจารย์นครินทร์นายวันนั้นก็มี อำนาจเงินเป็นเรื่องลูกทุ่งกับแกไอเทปมา
อำนาจเงิน อ๋
คือแกไอโมงมาโคนึงกันกับคือของปู่กันบงอยู่ที่อาจารย์นครินทร์
อ
พอลุงเตียวเข้าไปตอนนั้นปู่กันก็เสียเลยถึงกับแกตัดจอให้หัวนึง
ว้าวคือ
จอซ้ำเม็ดครึ่งตอนนั้น
คือเจียเจียเต็มตีนะวัดลงเดียว
ตึงก็ลุงเตียวก็คิดแต่ว่าโอ้ถอยไม่ได้แล้วลุงเตียวอยากเรียนรู้หรอกกันไม่ได้คิดตั้งใจว่าเล่นนั่ง
แต่คืออายุแต่ได้ลงเตียวตอนนั้น
ครับ ลุงเตียวสามสิบหกปี
โอ้ จำได้บอกคือวัยผู้ใหญ่อะนะ
วัยผู้ใหญ่แล้วลุงเตียวแล้วเสร็จแล้วพอแกให้ไปนั่นก็ลุงเตียวลบมาเรียน เรื่องมาถึงแต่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 งเสริมกันไปตอนแต่งเพลงเสริมกันไปกัน ก็ค่อยมาสาธิต ที่โครงไอ้โค้งที่บ้านโคกเลี้ยงบ้านนั่งปลืมซอดสวิน ก็มันมีโรงสาธิตอยู่ลุงเตียวไม่มีเครื่องไม่มีโรงก็ไปสาธิตให้ชาวบ้านมานั่งเล่เต็ม คือวันที่สิบห้ากรกฎาคมปีสามสาม
คือก่อนหน้านั้นลุงเตียวก็พอได้โมงได้เหลืองได้อะไรไปลุงเตียวก็เอามาเรียนเอามาอัดอยู่เลย
คือลุงเตียวไม่ได้ซ้อมกับลูกครูไม่มีเลย
อ๋
คือซ้อมแต่อ่านเด็กเรื่องอย่างเดียว
อ
อพอเสร็จแล้วก็ เล่นคืนนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสามสาม พอปีวันที่สามเอ็ดกรกฎาคมเดือนเดียวกันเขามารับหนังผมบอกเออผมไม่รู้ แล้วก็ตัดก็แล้วก็สั่งตัดรูปสิบเก้าตัวจากรูปหรือซีแล้วก็รูปภายในเรื่อง ที่ว่าต้องเอามาประกอบ
อืม
สิบเก้าตัว แค่นั้นคือเล่นโรงเล็ก
ซ้อมได้กี่คืนหลวงแต๋วว่ากันเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ได้ซ้อม
ไม่ซ้อมเลยคือ
ไม่ซ้อมเลยคือลุงแต๋วไม่มีโรงซ้อม
โอ้
ลุงแต๋วไม่มีโรงซ้อมนั่นแหละที่เขาแต่ก่อนลุงแต๋วก็เขียนว่านั่งตะลุงมหัศจรรย์พอลุงแต๋วขึ้นโรงเล็ก
โอ
แล้วก็อาจารย์นครินทร์นี่ไม่ใช่หรอกลูกครูบาอาจารย์นะคือลุงแต๋วตามได้ออกหน้าบทได้คนเดียว
้
ก็หลังจากนั้นมาเรื่อยๆจนว่า ลุงแต๋ว เล่นปี สามสามวันที่สามเอ็ดกรกฎาคมที่ว่านะ
ครับ
ก็มีปักพวกลุงแต๋วเนี่ย ก็จะ คือเขามีงานเล็กๆน้อยๆเขาก็รับ คือรับไปเชียร์รับไปส่งเสริมสนับสนุนคือคือละสองพันตอนนั้น
โอ้
ไอ้คือละสองพันโลโคพารถตุกๆกันไปตุกเครื่องพวกตุกกลองไป
อ่าเดี๋ยวลุงแต๋วหลายคิดว่าขาราดนั่งในมาตรฐานแต่ลุงแต๋วได้ตรงปัดอยู่กันนั้นคือนั่งดังๆใหญ่ๆก็หลับอยู่ที่บ้านลุงแต๋วตอนนั้น
ไม่ไม่ตอนนั้นเขารับมากเลยกันเขารับเพลงเลยตอนนั้นลุงแต๋วให้ลูกโคคนรอยคนรอยกับค่ารถคือลุงแต๋วจะไม่เอาเลย
อ๋อ โอ้
คือลุงแต๋วไม่ได้เลยตอนนั้น
ก็คือตาก็ว่า
ฝึกไปในตัว
เป็นการโทรมของลุงแต๋วแต่ว่าเป็นงานที่เขาให้เบี้ย
ก็ไอเบียร์คือค่า
โอ้
สนับสนุนค่าลูกโคค่าน้ำมัน ก็มีแข่งกันแล้วนะตอนนั้น เขารับลุงแต๋วมาแข่งที่วัดโกตำบลควนลัง มาแข่งกับ นั่งแถวควนเนียงเนี่ย แต่ว่านั่งควนเนียงไม่มาก็บังเอิญเอานั่ง
อืม
เทศบาลมา นั่งสมปอง
นั่งสมบง
มาแข่งกับลุงแต๋ว
คือตานูเขาก็เป็นนั่งแต่ว่าเป็นอาชีพเลย
เขาก็เล่นมาก่อนแล้วครับก็เล่นอาชีพมาก่อนแล้วก็ลุงแต๋วก็ไปไปนั่นแหละ
อ๋อ
คือไปนุกนี่ไม่ได้คิดว่าอีไปนะ
เอียวประสบการณ์นี่นะลุงแต๋วนะ
อย่าอาประสบการณ์ว่าคือเล่นอย่างเดียวมุงแต่ว่าเออเล่นนั่นแหละ ก็ลุงแต๋ว เล่นบ่อยคนโลกลุงแต๋วมันบังเอิญมันมามากขึ้นแล้ว
ก็คือคนไหนไม่ใช่กลับว่าอีป้ายนะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีปากคนไป
ข้าโจรนี่เนาะ
การจอนคือคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
โอ้
ซึ่งก็มันเจอมันกัน ไปเรื่อยๆเนี่ยปากต่อปาก
ไปตามปากไปตามปาก
คือสมัยนั้นหนังมันไม่ค่อยมี
อืม
ซึ่งมันเป็นเป็นหนังประเภทลุงแต๋วเล่นนุกๆไปสักนิดมันปิดจากฉบับเดิมๆก็
ก็คือเรื่องไงยุคนั้นเป็นยุคที่อาจารย์ลินดังสุดขีดกันใช่ไหมลุง
สุดคิดแล้วอาจารย์ตอนนั้น
ก็แสดงว่าถ้าลูกศิษย์ไปตึงยิงหลงเพลงเหมือนอาจารย์เราได้ล่ะคือเล่นนุกเล่นบท
เล่นนุกใช่
คนในโอ้ได้เลยคือว่าก็เป็นตีปากต่อปากคนก็ไปตามปากเลยนะลุงเดียวนะยุคนั้น
ครับไปตามปากก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ว่าชัดเจนขึ้นมา
โอ
เออก็ว่าแนวอาจารย์ได้ปะนั่นเนี่ย
้
ครับพอหลังจากนั้น ก็ลุงแต๋วเล่นเรื่อยๆจนว่ามาข้าวแข้งมันปีสามสี่ แข่งกันเก้าโรง
อืม
คือ แข่งซ่อมรบนะตอนนั้นที่สนาม
ครับ
สาธารณะสวนสาธารณะ แข่งกับลุงแต๋วข้าวรบ เลยมาปากับซ้อนนครินทร์ด้วยกันล่ะ สามโซนนครินทร์นะตอนนั้นมีนังกิตติมีนังเอือ ตึกกับลุงเตียวลุงเตียวประสบการณ์นั้นหน่อยว่าเผื่อนเยอะเลย
คือแรงหนองรุดโตกไงน้องเดียวนะยุคนั้น
น้องตุ๊ตอง ก็ลุงเตียวไปแข่ง
โอ้
นาในสามโรงงานลาว ก็ได้รางวัลจากนายท่านนายกเคร่งสุวรรณวงศ์
อืม แต่ตอนนั้นนั้น
ใส่เครื่องเสียง
กี่ปีได้หรอกเดียวตอนนั้นนั้นเตเตประสบการณ์เล่นหนังกัน
ก็ปีเรื่อยๆปีสามสี่ลุงเตียวแข่ง
โอ้ก็คือฮัดเร็วครับ
ฮั่นเร็วกับแข่งนัง
ไอ้ยา
ปีสามสี่ลุงเตียวแข่งวันที่สิบสามเมษายนวันสงกรานต์ลุงเตียวเล่นนั่งปีสามสามหรือมันยังยังไม่กี่โรงนะ
ครับ
พอปีสามห้าต้องครบมือเลย
ก็คือเล่นง่ายคือว่าในปีสามสี่นี่ลุงเตียวแค่ในการได้เล่นนั้นคือตั้งแข้งตั้งนั้นคือเป็นการฮัด
แข่ง
พอฮัดเซตกับปีสามมาคือว่าเตรียมตัวเป็นนั่งใหญ่สามารถตัดเนยเลยได้
เป็นนังใหญ่คือครบมือครับ
โอ
แต่ก่อ้นแก้บนได้ปฏิค่ายก็จุดเทียนทำหมดเราลุงเตียวก็ไม่หันทำ
อืมครับ
คำ คันเป็นนะ
ครับครับ
แบบว่าถ้าอาจารย์ไม่ ครบไปที่กับลุงเตียวแม่ตาไม่ก็กาดว่ารับนั่งแต่ก็มีการบนกันนะ
โอ
ตอนนั้น้คือก็บนภาษาชาวบ้านชาวบ้านพี่น้องเองมันนี่
แต่คือไอ้เจ้าป่าโฟกัสเอาเองนะลุงเตียวนะเต
ถึงก้าวเราเองจุดเทียนการเราเองว่าลุงเตียวทำไม่ได้ก็
เตเต เนี่ยกับ เด็กหรือว่าผู้สนใจนังตะลุงเตจมในตอนนี้ครับอยากให้เห็นว่าหนึ่ง ความพยายามนะลุงเตียวนะความพยายามการฝึกซ้อมของตัวเองการมีระเบียบของตัวเองครับ
การฝึกซ้อม
บางคนนึกโตลุงเตียวว่า ซ้อมมีตายเลยแต่ว่าไม่ได้เล่น อย่าไปโทษพี่น้องอย่าไปโทษก้ากับ คน ถ้าสมมติว่าอีดังกันอีดเดียวนะลุงเตียวนะ
ที่เดียวคือมันมันเปลือ มันคือการเล่นหนังนี่จริงๆแล้ว คือขั้นแรกมันใจรักใช่ไหม
ใจรัก
มาด้วยใจรัก ไม่ไหวไรถ้าเราทำด้วยใจรักจริงๆนะเราอย่าสมมุติมา
ครับ อืม
ทำด้วยใจรักไม่ใช่ทำเพื่อการเรียนรู้ แต่ทำด้วยใจรักนี่
ก็คือมันจะไปเร็วนะ
มันจะไปเร็วเพราะว่าเราทำด้วยใจรักคือข้องโฉบและอีกมาที่สองเล่นหนังนี่ต้องพรสวรรค์
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ลุงเตียวนี่ มีอัลบั้มเป็นของตัวเองกัน ในยุคนั้น เป็นอัลบั้มน้ำตาไหนนั่ง
อ๋อครับเพลง
เป็นอัลบั้มเทปคลาสสิกพอสื่อไม้ว่างั้นผมเปิดกว้างจนแป้นจนมวนเนียนเม็ดเพลงได้จำได้ขึ้นขึ้นสมองเลยนั่นก็คือลุ่นตกซึ่งลุงเตียวก็เอามาลองอยู่ลองไปหาฟังเลยนะครับในในเรื่องสายตาแห่งความรักได้ว่า
ตอนนั้น ครับ
ตึงกับเพลงนุ่มนั่งลุงเศร้าโนราได้ว่า
ครับ
เตะร้องเพลงเนี่ยเรื่องน้ำตาไหนนั่ง
งานตาในหนัง
มีอยู่ใน YouTube กับลองหาฟังเลยมาจุดปีไหนได้ลุงเตียวจุดน้ำตาไหนนั่งนี่มั้ง
จุดน้ำตาในหนังเลยรู้สึกว่าปี ถ้าลูกแต่จะไม่ผิดปีสามเก้าเลย
สามเก้า
ฮอนด้ารุ่นท็อกนี่ของกูตอนเดียว รุ่นทอกเอ้ยรุ่นทอกสตาร์ทไม่หมุนเราช่วยกันรุ่นทอก ฮอนด้าเจ็ดสิบซีซีบ้านนอกเรานี้เรียกฮอนด้าปก ขี่ได้กันทั้งครอบครัวทั้งเมียและผัวไม่ต้องกลัวตก ซ้อนสามได้ตามสบาย ฮอนด้ารายๆไม่ต้องจ่ายกันนอก เครื่องดับกลางทางต้องจอดเรื่องหัวเตียนบอดเป็นเรื่องกิ๊กก็ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยใช้ซีดีไอแต่แรงไฟไม่ตก รถเรามันใช้ทองขาว ยกขึ้นหัวเจ้าลกบ่าวช่วยรุ่นทอง ไปไหนมีคนซ้อนท้ายคนเดียวไม่ได้ไม่ใครรุ่นทอก ครั้นถึงเคราะห์หามยามสวยไม่มีใครช่วยเหมือนมวยถูกน็อก คนเดียวก็ต้องบรรเลง รุ่นเองตอกเองโอ้ยมันเจ็บออก รถผมวิ่งได้ทั้งวันไอเรื่องน้ำมันลิตรเดียวก็กบ คันนี้ซื้อสองพันห้าเจ็ดสิบฮอนด้าราคาไม่ตก น้ำมันรับรองไม่เปลือง แต่เวลาติดเครื่องโดต้องรุนทอง ผู้หญิงนั่งไม่ค่อยได้พอนั่งซ้อนท้ายเกียร์หน้ามันกระดก สาวนั่งแล้วรถวิ่งเร็วจีเบรกทีทับทีพอได้แทกหน้าอก เบิ้ลน้ำมันตั้งสามสี่หน ตั้งรถตั้งคนล้นไปอยู่ในป่าคอ
ซึ่งทีนี้มาตามถึงเรื่องแนวตั้งการเล่นหนังของลุงแต๋วแล้ว แนวที่ลุงแต๋วชอบมัน คือในในความชอบของลุงแต๋วว่าลุงแต๋วชอบแนวไหนแต่บุตร
แนวลุงแต๋วนะคือชอบเล่นหนังนิยาย ชอบเล่นหนังนิยายแต่ว่าต้องให้มีล็อกที่ว่าคมคมไม่ได้ล็อกสเปะสปะอะไรแบบนี้
ก็คือเล็กง่ายคือในนิยาย เรื่องมีแต่ว่าได้วัว
ได้วัว
ในเรื่องเรื่องไม่ตุ่มแต่ว่าล็อกกา
ต้องไปในเรื่องไปเรื่อยๆ
ไปในเรื่องกัน
คือหนังนี่สังเกตเลยว่า ไม่ว่าหนังขนาดไหนหนังที่เล่นมีความบันเทิงมากที่ลกมาก
ครับ
ก็จะมีชุดใหญ่อยู่ชุดเดียว
อ่าใจใจลุงเดียว
จะมีชุดเดียวนอกนั้นก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆก็ถือว่าชุดเดียวนี่ติดตาคนเลย
แต่คือ ชุดใหญ่นี่คือเราจัดให้เขาถ้าเป็นกาวเป็นนุ่มจีนนะคือว่าเอาไปเลยเอ็มไปเลยคุมนี้แต่ว่าผลลังๆมีมังเป็นปักเนาะน้อยๆ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นั่น แต่ว่าการเล่นหนังนี่เรา เรื่องนี่สำคัญเลยลุงแต๋วคิดว่า เพราะเรื่องคือเทมาเทมาของตลก บางทีตลกนี่เป็นตลกนอกเรื่องนี่มันไปได้ไม่นาน
ลุงเต้วว่าสิ่งที่ท้าทายในหนังที่สุดและความยากที่สุดในการเล่นหนังคืออะไรลุงเต้ว
คือถ้าคิดแล้วหนังนี่ มันเล่นไม่ยาก คนเล่นหนังนี่สังเกตเลยคือเล่นหนังเป็น ห้านที่ว่าเล่นไม่ยากเป็นของที่ว่าเล่นไม่ยาก
อืม
คือเล่นฝึกหนังนี่สามเดือนก็ฝึกได้ใครก็เล่นเป็น แต่ว่าสิ่งที่ยากคือเราทำให้คน ชอบ นั่นคือสิ่งที่ยากเราคิดว่า ไม่ยาก แต่ว่ามันยากสำหรับให้คนชอบ แม้แต่เราหัดหนังนี่ก็ไม่เหมือนอาจารย์เดียวเรื่องเดียวกัน นั่งซื้อตัวเดียวกัน จะออกมาไม่เหมือนกัน คนแรกก็เหมือนกันนั่นแหละ บางคน แล่นั่งปลอมกันแต่มันชอบไปปลอมกัน
อืม
นั่นคือสิ่งที่อยากเราทำให้คนหลายๆคน บริโภคนี่มันคือนั้นสิ่งที่อยากเล่นนั่งไม่ไม่ลุงแต๋วก็ไม่กลัวเลยตอนนั้นพี่ดีทกเพราะเราไม่รู้ก็พิษก็ทุกใช่ไหม
อ่าครับ
เราลุงแต๋วเล่นนั่งเป็นปั๊บมันเรื่องรู้จักกลัวคือนั่งนี่มันมีซ้ำกันจำมาตั้งเล็กอาจารย์ชินอาจารย์นครินทร์อาจารย์นิมเทง เคยพูดมันมีเล่นนั่งเป็น เล่นนั่งดังเล่นนั่งดี มันมีอยู่สามระดับเล่นนั่งเป็นเคยๆกันเล่นได้ หัดนั่งสามเดือนแจกน้ำบัตรได้แต่ว่าเขารับเราไม่
อืม
เหมือนกับเราทำกับข้าวเป็นเนี่ย แต่ว่ามันกินร้อยไหม คนซื้อ
อ
เราบอืกว่าเราทำเป็นหรอกกันใส่เครื่องเหมือนกับเพื่อนกันแหละ
ม
แต่มันร้อยไหม
อืม
นั่นคือสิ่งที่ยากคือสิ่งที่เราทำยากคือนั่งนี่เล่นเล่นไม่ยากเล่นนั่งให้เป็น สิ่งที่ทำยากคือทำให้คนยอมรับนั่นคือสิ่งที่ทำยากสำหรับนั่งแล้วก็ การที่คนยอมรับ เราต้องรู้การหัดนั่งนี่ไอ้ไหนที่เราไม่ถนัด จะซ้อมตัวในมาก
อืม
สมมติว่าเราขับกลอนไม่เก่ง ก็พยายามซ้อมกลอน การเล่นหนังไม่ใช่เราไปการซ้อมหนังที่เขาว่าไม่ใช่ไปซ้อมอ่านเรื่องนะ เรื่องนั้นคือศาสตร์ หนังนี่คือศิลป์การเล่นหนังนี่คือมีต่างศาสตร์ต่างศิลป์ร่วมกัน
การนี้เราเดินทางมาช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้ลุงแต้วฝากเลยครับ เด็กรุ่นหลังเลยครับคนในหัดนั่งอยู่ตอนนี้บ้างครับลุงแต้ว
ก็โคกควักโลกโลกหรือว่านั่งรุ่นหลังๆกันนะ คือ ความพยายามนะครับคือเราอยากโทว่าใส่เราเล่นหนัง บางคนเกิดโทกับตัวเอง การโทนี่ทำไมเราหมดกำลังใจทำไมเราไม่สู้ ลมแล้วไม่ลุกนี่ไม่ไม่น่า คือต้องสู้สิ่งถ้ารักจริงต้องสู้ สู้เผื่อเผื่อสิ่งที่เรารัก กับการเล่นหนังลุงไม่ใช่ของที่ว่า ยาก แต่ว่าเล่นกันแล้วไม่ใช่ของที่ง่ายเราต้องอยู่กับเทไม่ได้นั่งตะลุงนี่ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นหนังตะลุงมาจนว่าถึงทุกวันนี่ หนังตะลุงไม่มีเพดาน ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกคนก็ตายไปโดยที่ว่าไม่จบสิ เพราะไม่มีที่จบหนังตะลุงยิ่งอายุมากยิ่งเล่นมาก คือยิ่งยากมาก เพราะอะไรเพราะเราเล่นมากไม่ทราบเราได้มาเล่นต้องค้นคว้าอยู่เรื่อย ครับมันไม่ใช่ของเล่นชิ้นเดียว ใช่ไหมไม่ใช่ของชิ้นเดียวที่เราตั้งไปได้อายุนานๆคือมันจะต้องไปอยู่เรื่อยๆอาจารย์ชินอาจารย์อิมเทงอาจารย์นครินทร์เขาเสียชีวิตไปแล้วแต่ผมเชื่อว่าทางสามท่านยังไม่จบ หลักสูตร เพราะว่าท่านกำลังค้นคว้าอยู่เลย อีห้าอยู่เลยแต่ว่าสังขารท่านไม่หายสมองท่านไม่หายท่านมาจบชีวิตเพราะฉะนั้นบุลุกโลก ในขณะที่ว่าเรากำลังดี เริ่มต้นปะนี้เราต้อง ต้องหา
ก็คือ
ต้องต้องเดินหน้า
เรียกไงไอ้นั่งลุงนี้ไม่มีเกษียณไม่มีอิ่มตัวไม่มี
ไม่มีไม่มีอิ่มตัวไม่ได้ อิ่มตัวกระโจด นั่งตะลุงนี่อิ่มตัวกระโจด คือถ้าเราหยุดมันก็หยุดทันที
กับนี่ก็คือข้อคิดดีๆกับบรมครูนั่งอีกตาดนึงครับวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงแต้วมาครับผมครับต้องขอขอบคุณมาก ครับสำหรับตะลุงตะลอนกับ อี พี หน้าครับเราจะพาตามไปตะลุงตะลอนเตไหนนั่งกดไหนนะครับการติดตามชมในจองประทุมศิลป์ สตูดิโอครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็ช่วยกด subscribe กับพวกเราด้วยครับตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับดีครับ